อ้าวสวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป ดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วกัน อยู่ที่หน้าบ้านใกล้ๆเลย เป็นเขื่อนนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ตกดิน ว่ามันจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกัน เดินกันไปเลยเนี่ย เดินไปด้วยกันเลย เนี่ยอยู่ใกล้ๆมากเลย อยู่แค่ข้างหน้านะ มีต้นมะม่วงเลยนะ อยู่ตรงเนี้ย เออเอามะม่วงไปกินด้วยหนึ่งลูกดีกว่า นี่เอามะม่วงบนนี้ เห็นกันปะ เดี๋ยวผมจะเอาลูกนี้แหละ นี่ นี่ไง ได้มาละ อันนี้กำลังจะสุกนะ แต่แบบนี้แหละชอบ เอาไปล้างกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณกี่โมงแล้ววะ ดูเวลาไม่ได้ด้วย ก็ประมาณเกือบจะหกโมงแล้ว ก็ ก็จะเป็นเวลานี้พอดี เวลา เวลาพระอาทิตย์จะตกดิน เดี๋ยวขอล้างก่อน นี่นะน้ำฝนตกใส่นะ ล้างกัน เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน ไปกินอันนี้ มะม่วง มะม่วงแล้วก็ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินชิวๆ เดี๋ยวขอล้างมะม่วงก่อนแป๊บนึง เห็นกันปะ ใช้กล้องหน้าถ่ายนะ อันนี้เป็นกล้องโทรศัพท์นะ นี่ ได้มะม่วงมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไป ชมวิวกันเลย ก็อยู่ไม่ไกลมากนะ อยู่หน้าเขื่อนนะ อยู่ฝั่งเนี้ย เดินลงไป เดี๋ยวปิดประตูก่อนหมาจะออก นี่นะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปกันเลยนะ กำลังเดินไหมครับ อืม เดี๋ยวเผื่อทุกคนอยากเห็นทางเดินลงไป เดินไปทางนี้เลย เดินไปแค่ก้าวเดียวก็ถึงแล้ว บ้านผมก็อยู่ใกล้แบบพวกทะเลอะนะ อันนี้ย่อยสลายด้วยนะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นป่านะทุกคน อือหือ โคตรหวาน นี่ เราดูพระอาทิตย์ตรงนู้นนะ ชื่อแสงจ้าจ้า ปกติเขาจะพาวัวมาทางเดินเนี่ย ปกติทางนี้มันจะเป็นทางเดินของวัวนะ วัวนมอ่ะ จะมีคนพามาเดิน ให้วัวมากินหญ้าอะไรเงี้ย จะถึงแล้วครับด้านหน้า เฮ้ยมีคนด้วยนะ ไม่ได้มานานแล้วนะเนี่ย ปกติมาก็มาชมวิวแหละ แต่ไม่ได้มาทุกวัน นี่มีคนด้วยตรงนู้น อืม หมดละ ยังไม่ทันได้ดูพระอาทิตย์ตกดินเลยแม่งกินหมดละ เนี่ยเห็นปะแสงสว่างสว่างนี่คือพระอาทิตย์นะ โคตรหล่อ ดู มีเด็กด้วยนะสามคน ตรงนู้น เฮ้ยผมว่าพายเดินไปทางนู้นดีกว่าวะ ทางนี้มันเหมือนแบบ เวลาพระอาทิตย์ตกดินแล้วมันมองไม่เห็นอะต้นไม้บัง จะได้ไปล้างมือด้วยมือแม่งอย่าง อุ้ยแต่น้ำแม่งลดจัดเลยทุกคน เนี่ยปกติตรงที่ผมเดินอยู่นี่ปกติตรงนี้เป็นแบบน้ำนะ เนี่ยถ้าเป็นแบบพวกฤดูฝนอะไรเงี้ยตรงเนี้ยคือท่วมหมดเลย ตึกตรงนู้น แต่อันนี้มันแดดแดดร้อนไงประเทศไทยห้าสิบองศา นี่ผมว่าวิวนี้แหละทุกคนน่าจะเห็นอยู่อะ มีคนด้วยนะฝั่งนู้นน่าจะมาหา หาแบบพวกปลาฝั่งนู้นอ่ะน่าจะหาแบบพวกปลาตรงนู้น เนี่ย เห็นปะ เชด โคตรสวยเดี๋ยวขอล้างมือก่อน จะได้จับกล้องดีๆ นี่นะ เนี่ยน้ำเหลืออยู่แค่นี้เองทุกคนปกติตรง ตรงนี้ผมยืนอยู่นี่หรือว่าอ้อมๆเนี่ยคือน้ำหมดเลยนะ ขออนุญาตล้างมือ เนี่ยเห็นเห็นพระอาทิตย์ป่ะทุกคน โคตรสวย นี่นะดูเดี๋ยวจะหันหลังให้ดูพระอาทิตย์ อยู่ไหนวะเนี่ย เห็นปะ เชโด พระอาทิตย์ยังสวยอะดู ขอปกก่อน เดี๋ยวขอ พาดูเดินอ้อมๆนี้ก่อน นี่นะ พระอาทิตย์ คนเขามาหาปลากันว่ะปกติตรงนี้คือเป็นแบบ น้ำหมดเลยนะแต่แม่งสวยเว้ย ดู อ๋อผิดฝั่งผิดฝั่งโทษที นี่ โคตรแจ๋งโคตรเจ๋ง โคตรสวย อุ้ยหญ้า ดูหญ้าดีเดี๋ยวผมจะเดินบนหญ้าให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวจะเดินบนหญ้าให้ทุกคนดู เห็นกันปะ เชโคตรนุ่มอ่ะโคตรนุ่มอ่ะเหมือนเดินอยู่บนก้อนเมฆเลย นู่นไงที่ผมบอกว่าเขาจะพาวัวมาเลี้ยงกันนะ พาวัวเดินนะแต่อยู่ฝั่งนู้นนะ เห็นปะตัวเล็กๆสีขาวๆตรงนู้นนะ เห็นกันปะ ไม่อยู่ไกลแหละ นี่เดี๋ยวดูพระอาทิตย์ตกดินกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดินนะครับ ตอนนี้ใกล้จะ หกโมงแล้วมั้ง เนี่ยคลิปก็จะไปสิบนาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมว่ายน้ำข้ามให้ทุกคนดูไหม ไม่เอาดีกว่า ตอนเย็นแล้วมันหนาว พาเดินเข้าไปใกล้ๆเรื่อยๆกัน จะได้เห็นวิวสวยๆกันทุกคน เฮ้ยแต่ผมว่าผ่านตรงหญ้านี้สวยนะ นี่ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวฝั่งนี้ โอ้โหโคตรจ้า เดี๋ยวผมพาเดินไปดูคนหาปลากันไหม ตรงนู้นน่ะเขาพายเรือกันอยู่เว้ย เห็นปะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะ มีขี้ด้วย ขี้วัว คลิปนี้ก็ไม่ได้ตัดเลยนะ เป็นเหมือน vlog vlog เลยอะ vlog ชิวๆ vlog real real อะไม่ต้องตัดหรอก ตัดคือเอาง่ายๆตัดยังไม่เป็นครับ ดูพระอาทิตย์ตกดินอยู่ชิว นั่งอยู่บนก้อนหิน ตรงนี้เป็นก้อนหินนะ นี่ พระอาทิตย์ตรงนู้น เดี๋ยวผมจะลองลดแสงให้ทุกคนดูนะ พระอาทิตย์จะได้เห็นแบบแจ่มๆ เห็นไง โคตรสวย เดี๋ยวจะนั่งตรงนี้ เหลือประมาณไม่ถึงห้านาทีมั้งทุกคน เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็ตกดินละ นี่ สวยปะ สวยจัด อันนี้เรียกว่ากำลังจะตก แต่ก็รอจนกว่าจะตกดิน แล้วกัน เดี๋ยวหาที่นั่งกัน คือตรงนี้ถ้าเกิดน้ำขึ้นนี้ตรงนี้คือเดินไม่ได้เลยนะ ปกติตรงนี้คือน้ำเต็มไปหมดเลย ตอนแบบผมเด็กๆก็เคยมาเล่นน้ำแถวนี้ด้วย หาที่นั่งดีกว่าทุกคน นี่นั่งชิวๆ ข้างหลังก็เป็นป่านะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเขานะทุกคนเห็นปะ นี่ จะตกดินละ ใกล้ถึงเวลาที่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วครับทุกคน โอ้อากาศอย่างดีอ่ะ แบบลมพัดมาชิวๆ ดูพระอาทิตย์ตกดิน ดู เป็นไง เอามือบังกล้อง เออ นี่ นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยกันทุกคน เดี๋ยวใกล้จะตกแล้ว นี่ผ่านมาสิบนาทีแล้วนะ ยังไม่ตกเลย โดนยุงกัดด้วย แม่งเดินมาในป่าโดนยุงกัดเลย ฝั่งนู้นเขาก็กลับบ้านกันแล้วเห็นปะ เห็นไหมวะ มันอยู่ไกลอยู่นะ แต่มองตาเปล่ามันเห็นนะ แต่ในกล้องมัน เห็นปะ ตรงนู้นน่ะ เนี่ย ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ นี่ โคตรสวย นี่ถือว่ามาดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันแล้วนะครับทุกคน ใครชอบฝากกดไลค์ด้วย กดติดตาม มาดูคลิปต่อไปว่าจะทำอะไร หรือว่าขอมาได้นะว่าอยากให้ทำคลิปอะไรอ่ะ นี่ สวยจัด สิบสองนาทีแล้วทุกคน ถือว่า ไปละ บ๊ายบายครับ ลาไปพร้อมกับพระอาทิตย์เลย